คนเอ้าไม่อยู่ไม่ยอม
ไม่ ยอมไม่ยอม
ไม่อยู่ทางฉันหกคน
ฝั่งละหกฝั่งละหก
เอามาอยู่ทางฉันหกคน
หกคนฝั่งละหกคน
แล้วอยู่ทางโน้นหกคน
อ่าอ่าอ่า
เอาเดี๋ยวฉันแบ่งให้เอา
จะแบ่งยังไงจ้าน้อง
เสด็จพี่เพคะ
เออ ว่าไงจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะแบ่งเสด็จพี่ ให้ทั่วถึงกัน เอาเสด็จพี่ยืนเฉยๆนะคะ
ถ้า ถ้าตัดแบ่งมันจะเสียของนะน้อง
เอา ไม่เป็นไรเสด็จพี่เอาเถอะเดี๋ยวน้องแบ่งกันเอง
อ่ะ อ๋ออ๋ออ่ะ
เอา
ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น
เอาอะไรไม่กลัว
แบ่งอย่างนี้เลยนะผ่ามานี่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 เอาพอมาถึงตรงนี้
พา อ๋อ เออ ว้า ว
แวบทางนี้เธอไปทางนี้ฉันเอามา
ไม่ยอมถ้าผ่าก็ต้องผ่า
เอา
ตรงกลาง
นี่ไหนเดี๋ยวแบ่งแอะ
ให้ตรงกลาง
หนูว่าไงหนูว่าไง
มันจะ
ไม่ยอมไม่ยอม
มันจะเหลือไม่เท่ากันนะน้อง
ฉันจะให้ผ่ายังไงอะฉันจะผ่ายังไง
พาให้ตรงลงมาเลย
ผ่าให้ตรงลงมา
เอางี้
ไม่ยอมถ้าเราได้เพราะเรื่องอะไรจะให้
ทางนี้ คนจะเอาไปข้างล่างคุณจะเอาไปตรงกลางฉันเอา
โอ๊ยฉันก็ไม่ยอมเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ถ้าเธอจะเอาอย่างนั้นท่อนนี้ฉันให้เธอไป
เออ
ท่อนนี้ฉันให้แม่พวกนี้ และท่อนกลางก็โห
เออ โอ้
แล้วมันเป็นของฉัน
วน
ไม่ยอมไม่ยอม
เอาก็คนเดียวเลยเออ
อ้าวแล้วก็นั้นแกก็เอาไป
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ยอม
เอาเธอไม่ยอมได้ไงก็มันผัวของฉันนะ
มันก็ผัวของฉัน
เอาละเอาละเอาละเอาใจเย็นๆเอาใจเย็น
ผัวของฉัน เอาเอาเอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาเนี่ยนี่ตกลงกันดีๆ
ฟังข้ามั่งสิ เอาอย่างนี้
อ้าวฟังฟัง
เอาฟังฟังฟัง
นะเขาเป็นคนกลาง
ฟังฟังฟังคนนี้
ฟัง
เอางี้ดีกว่า
ถ้าเกิดน้องคนที่สิบเอ็ดจะมาตัดสินได้ยังไง
ข้าเก่ง.